อ่ะพี่อาจครับป๊ายปายเป็นไงครับสนามแรก
นะครับ คือก่อนที่น้องจะลงไปแข่งไม่ว่าตอนที่ไปซ้อมหรืออะไรเนี่ยผมก็มีข้อมูลในการขับของเขาก็จะเป็นห่วงที่ว่าสนามบางแสนมันเริ่มที่สนามบางแสนนี่เป็นสนามที่อันตราย
อืม
แต่ ด้วยใจนะฮะอยากลงอยากขับแต่เขาก็ทำได้นะวันนี้จบเข้ามาเสร็จผมก็ไปถามเขาว่าเป็นไง เขาก็บอกเขาขับได้แล้วก็ขับได้จริงๆเพราะว่ารถเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุไม่มีสะกิดอะไรมาเลยครับจบได้สวยครับจบได้สวย
อ๋อ
ก็ เป็นการเริ่มต้นที่ดี
เออ
นะฮะ
อาจารย์ล่ะอาจารย์ที่ train ตรงๆยังไงบ้าง
พี่ต้นพี่ต้น
อ่ะก็สำหรับผมนะครับที่ train น้องเข้ามาด้วยคู่กับต้นนะครับผมรู้สึกว่าวันนี้ผมภูมิใจในตัวเขานะเพราะว่าเขาทำได้เกินกว่าที่เราคิดไว้นะครับผมเพราะแรกๆเนี่ยเราก็มีความรู้สึกกังวลนะครับตั้งแต่เราที่ไปซ้อมมาครั้งที่1ครั้งที่2อะไรเงี้ยครับเราก็พยายามเต็มที่เพื่อที่จะให้เขาดูดีที่สุดในสนามบางแสนนี้ครับและเขาก็ทำได้ครับทำได้
เออ อืม เออ ต้นเสริมไหมต้นยังไงเออ
อ๋อสุดยอดครับก็ตามแผนที่วางไว้ก็คือทำให้จบได้สวยแล้วก็เก็บประสบการณ์ไว้ครั้งหน้าครับผม
โอเคขอบคุณมากอ่ะเหรอรอบหน้าด้วยใช่ไหม
ก็ฝากเชียร์รอบหน้าด้วยรอบหน้าไปเชียร์กันต่ออีก ใช่
โอเคขอบคุณมากตอนนี้นะครับก็จะมีของมาแจกด้วยนะครับเป็นของไหน